เจ้าบลูทูธติดหมวกของ VIMOTO นะครับ เป็นตัว V8 นะครับ นี่ก็ใส่เป็น ไมค์นี่ไมค์ลอยครับผม ก็ใช้เป็นไมค์แข็งครับเพราะว่าอันนี้เป็นหมวก ครึ่งใบแบบเปิดหน้านะครับผม ครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนเนาะวันนี้พบกับผมนะ Deer.Kittipon ครั้งนี้ครับอยู่กับเจ้าบลูทูธนะครับ อันนี้เป็นบลูทูธติดหมวกนะครับของ Vimoto นะเพื่อนให้ดูก่อน อันนี้เป็นของ VIMOTO V8 นะครับ นี่เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับที่ผมซื้อมาใช้ ก็ของเขาจะมีทั้ง V3 V6 แล้วก็ V8 ครับ สงวนราคาอยู่ที่ประมาณ 1,700 1,800 ครับ ไม่เกินนี้เนาะ ก็ ด้วยเหตุผลที่ต้องมาใช้เจ้าบลูทูธในการติดหมวกกันน็อคเนี่ย เพราะว่าใช้ในการสื่อสารแล้วก็ในการรับสายแล้วก็ฟังเพลง มันก็ทำให้เกิดความสะดวกสบายเนาะไอ้เนี่ยได้รับของมานะ เดี๋ยวจะมาลองแกะแล้วก็รีวิวพร้อมติดตั้งในหมวกเนาะว่าเมื่อติดตั้งกับหมวกเต็มใบอย่างเงี้ย นี่ เฮ้ยไม่ใช่หมวกเต็มใบ <laughs> หมวกแบบเปิดหน้านะ นี่หมวกเปิดหน้า โอเค มาเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยดีกว่าว่า ภายในกล่องเนี่ยเขาให้อุปกรณ์อะไรมาบ้างเนาะโอเคเดี๋ยวมาดูกันเลย โอเคครับเพื่อนๆแล้วก็จะมาแกะกล่องกันเนาะก็ open เลย ฟ้าเปิดออกมานี่เป็นตีนตุ๊กแกนะเพื่อนๆแล้วก็แกะด้านบนครับ นี่เขาจะมี number มาให้นะครับ ถ้าเป็นของแท้ก็เช็คได้นะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็ เรียบร้อยครับ ขาดเลยฉีกแรงจัด ป๊าบแล้วก็ดึงออกมา นี่ ข้างในครับเพื่อนๆสิ่งที่ได้มานะเดี๋ยวดูกันเลย ก็จะมี นี่ เป็นตัวเครื่องครับ ตัวเครื่องของเขาเลย แกะมาดูกันดีกว่า นี่ครับเป็นตัวเครื่องนะครับ ที่ได้มาตัวเครื่อง แล้วก็อุปกรณ์ข้างในนะครับ เดี๋ยวมาแกะดูกันเลยดีกว่าว่า มันมีอะไรบ้างนะครับ ที่ได้มา แกะเลยครับ อย่ารอครับเพื่อนๆ นี่จะเป็นคู่มือครับ หรือเปล่า มันต้องใช่สิ <laughs> นี่มันคือคู่มือการใช้งานพร้อมกับการติดตั้งนะครับ โอเค ตรงนี้ก็เก็บมา ต่อมานะครับ ปั๊บเยอะเหลือเกินครับ เดี๋ยวดูก่อนจำแนกก่อน มันมีอะไรบ้าง ผมแยกก่อนเนาะ นี่ โอเค ชิ้นแรกอันนี้เป็นไม้นะเพื่อนๆเป็นไม้แข็งนะครับ ไว้ใส่กับหมวกครึ่งใบแบบเปิดหน้านะ อันนี้เป็นไม้แข็งนะครับผม ต่อมาเป็นหูฟังครับ พร้อมตีนตุ๊กแก แล้วก็ตัวล็อกเครื่องครับ นี่จะอยู่ข้างในนี้เลย แกะออกมาให้ดูเลยดีกว่า ปั๊บ นี่ เห็นไหมครับ อันนี้จะเป็นหูฟังนะครับ สองข้างเลย แล้วก็นี่ ตัวล็อกเครื่องอีกทีหนึ่งครับ และนี่เป็นไมค์อ่อนนะเพื่อนๆไมค์อ่อนไว้ใช้กับหมวกเต็มใบนะ full face นะครับผมอันนี้ผมก็จะเก็บไว้ก่อนนะเพราะว่ายังไม่ได้ใช้กับหมวกเต็มใบใช้หมวกครึ่งใบเปิดหน้าไปก่อน ส่วนนี้เป็นสายชาร์จ USB นะครับเป็นสายชาร์จแบบ USB นี่ก็ตีลูกแก้อีกทีนะครับพร้อมกับ เขาเรียกว่าอะไร กันลมหวนมั้งกันลมครับเนี่ย เอาไว้ใส่ไมค์นะครับโอเค ก็โอเคเพื่อนนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วสำหรับ เจ้าบลูทูธติดหมวกของ Vimoto นะครับเป็นตัว V8 นะครับนี่ก็ใส่เป็น ไมค์นี่ไมค์ลอยครับผมก็ใช้เป็นไมค์แข็งเพราะว่าอันนี้เป็นหมวก ครึ่งใบแบบเปิดหน้านะครับผมไม่ใช่แบบ full face เนาะอันนี้ให้ดูภาพโดยรวมก่อน ก็ใส่มาอันนี้พูดตามตรงเนาะมันก็จะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยครับบวกลบ อาจจะรู้สึกว่าหนักหัวนิดนึงแต่ก็ไม่ได้มากเกินความสามารถเราหรอกครับเพื่อนๆโอเคเลยครับสำหรับการติดตั้งผมก็ใส่เข้าไปตรงด้านในเนี่ยครับเห็นไหมนี่หนีบแบบข้างในเลยแล้วก็ดึงสายไมค์ออกมาด้านนี้เห็นไหม ปั๊บ โอเคครับใช้เวลาติดตั้งไม่นานครับเพราะว่าการติดตั้งเนี่ยง่ายๆเลยเพราะว่ามันมีกิ๊บล็อกของเขาอยู่นะครับ นี่ก็เป็นไฟสัญญาณเตือนว่าเนี่ยกำลังเชื่อมต่ออยู่กับ iPhone เครื่องนี้นะครับก็เป็นไฟสีฟ้ากระพริบนะครับแปลว่าเชื่อมต่ออยู่ โอเคครับเพื่อนๆเพื่อนก็จบไปแล้วเนาะสำหรับการติดตั้งเจ้าบลูทูธติดหมวกของ VIMOTO V8 นะก็เดี๋ยวผมไปใช้งานเสร็จเนี่ยเดี๋ยวจะมารีวิวอีกครั้งนึงให้กับเพื่อนๆเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจแล้วกันว่าเราซื้อมาเนี่ยมันคุ้มหรือเปล่าการใช้งานเนาะ เดี๋ยวไปลองใช้ดูก่อนเดี๋ยวจะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะไปไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย